เรา จะไปถอนหัวไชเท้าแล้ว
เห็นต้นหัวไชเท้าไหม เห็นไหม
ลองสุดท้ายลองสุดท้าย
<laughs> เรา เราต้องหาเลยนะหัวไชเท้าเพราะเราซ่อนไว้
วันนี้ครบกำหนด สี่สิบห้า วัน เราปลูกไว้หนึ่งซองไว้กินแล้วก็แจกเพื่อนบ้าน เราอยากจะบอกให้รู้ว่าบ้านเราก็ปลูกหัวไชเท้าได้ ไปถึงไหนๆเราไม่เคยเจอเลยนะบ้านเราแต่ว่า มีสวนเราเนี่ยปลูก เราไม่ได้ปลูกไว้ขายเราปลูกไว้ ไปกินแล้วก็ไว้แจกทดลองก่อน เอาต้นอะไรตรงไหน
นี่เอาตั้งแต่ตรงนี้
ขึ้นมา ดูต้นหยักใหญ่ คู่เลยคู่ต้น
โอ้ยใหญ่โต อันนี้เราปลูกไว้ซองเดียวนะเนี่ย
บาง
อันนี้อันนี้เราจะถอนอันนี้เราจะถอนหัวไชเท้าให้ดู นี่เราได้หัวไช้เท้าหัวโตๆมาแล้ว
โอ
นี่ใบไม่สวยซะหน่อยเพราะเราไม่ได้ฉีดยา
โหใหญ่จริง วางไว้งั้นก่อนเดี๋ยวค่อยตัดใบทีหลัง
อันนี้เราก็จะถอนให้ดูนี่
นี่หัวใหญ่ แสดงว่าบ้านเราปลูกได้แต่ก็โตด้วย
ถอนหัวไชเท้า อันนี้มันดินเหนียวนะจ๊ะไม่ใช่ดินทราย
อ่า นั่นมีด ถ้าถ้าเราทำดินให้ร่วนๆหน่อยมันก็
นี่ นี่
จะหัวใหญ่
นี่ หัวนี้นี่ จะเห็นไหมเขาจะขึ้นมาครึ่งค่อนหัวขึ้นมาอยู่บนพื้นดินบนอากาศแล้วเขาจะเอา
โอ้ นี่ครึ่งโล
ตรงรากมันติดไว้หน่อยหนึ่ง
ครึ่งโล ระวังมีดนะ
ได้ดูหัวนี้
นี่เป็นโสมป่ะ
หัวนี้มันเป็นเช่นไรเนี่ยมันโผล่มาน้อย
เป็นโสมป่ะ เป็นโสมโสม
อันนี้เป็นโสม
สวย มีดมีดมีดระวัง
นี่เป็นฟาง
วางเรียงๆไว้ก่อน มีดที่ตี
เอ้ย
น่าจะถอนเรียงไปเลยเดี๋ยวไป
อันนี้ก็น่าจะเป็นโสม
เดี๋ยวจะเอา
อันนี้
ถอนโซ่
เราไม่รู้นะว่ามันจะเป็นอย่างนี้
เป็นเอง
นี่มันเป็นเอง
แต่ก็สวยหัวใหญ่กินได้ใช้ได้หมด
เออ เออ
เดี๋ยววันนี้เราไปแจก
เราจะไปแจก ญาติพี่น้องเพื่อนบ้านแจกแบ่งกันกิน
แน่นแน่นแน่นใหญ่
อันนี้ใหญ่โอ้ยหักเลยเห็นไหมความใหญ่
โอ้
นี่ ดินเหนียวมันถอนไม่ขึ้นเหมือนดินทราย
ไม่เป็นไรใช้ได้เดี๋ยวเราไปล้าง
นี่ ใหญ่ เราต้องค่อยๆโยกมาหน่อยงั้นมันจะหักนี่เห็นไหม นี่ดินบ้านแพ้วนะดินเหนียว ดินเหนียว อันนี้เรามีโสมด้วยนะเนี่ยโสม อืมโสม ปลูกปลูกหัวเดียวได้สามหัวเป็นไง
อันนี้มันเป็นเอง
อืม
อันนี้สวยสวยงามหัวนี้
อืมอันนี้สวยเนี่ยเห็นไหม นี่นี่ดินเหนียวดินบ้านเรา เราทดลองปลูกดู ว่ามัน มันจะเป็นยังไง ดูต้นในๆที่ที่ร่มเกินมันจะไม่ดี หัวมันจะไม่ใหญ่มันบังร่ม มันอยู่ใกล้แตง
พวกสวนครัวรั้วกินได้ก็ปลูกได้ปลูกข้างๆรั้วทำดินร่วนๆใส่ปุ๋ยใส่ขี้ไก่ ก็ปลูกได้ เอาไว้กินเองโดยไม่ต้องซื้อทำได้หมดนะประโยชน์ของ ของหัวไชเท้าเนี่ยแกงส้มต้มจืดมันมีสารในตัวเรียกไซโตคินิน
อืม ทำแบบชาวบ้านชาวบ้าน
เอาไปทำยายืดไปปั่น
เออ เราไปแจกเขากินแล้วต้องเอาหัวใหญ่ๆนะเนี่ยโอ
อันนี้อันนี้โอ้โหดูหัว้นี้หัวนี้เป็นครึ่งโล
ยดูหัวนี้นี่ หัวนี้ใหญ่มาก
ใหญ่ ปลูกง่ายไม่ต้องรักษาอะไรมากใส่ปุ๋ยให้กินมั่งไม่ต้องฉีดปลอดสารเลยนี้
ยาไม่ต้องฉีดใส่ปุ๋ยไป เที่ยวเดียวจบ นี่ อันนี้จะคดไปหน่อยนะจ๊ะ ไม่ค่อยสวย
วันนี้เรามากันแต่เช้าเลยเพราะว่าตากล้องเขามานอนค้างคืน เขาจะมาดูหัวไชเท้าอย่างเดียวเลยบ้านแพ้วเพราะว่าเราไป เขตบ้านแพ้วเรายังไม่เคยเจอที่ไหนเขาปลูกกันนะที่นี่เราทดลองปลูกดู ก็สามารถปลูกได้งั้นพี่น้องที่คิดอยากจะปลูกไว้กินมั่งเล็กๆน้อยๆหรือปลูกไว้ขายก็ทดลองได้บ้านเราปลูกได้
อันนี้โอ้ นี่หักเลยเห็นไหมฟาร์มที่มันใหญ่
อ๋อโอ้ย
มันหักไปในดิน
เอาเอาแค่นั้นกัน ค่อยๆมีหัวนี่ก็สวย เพราะว่ามันเป็นดินเหนียว
โอ้ยนี่หัวนี้เป็นไงนี่
เหนียวมัน
ใหญ่จริง นี่หัวไชเท้าบ้านแพ้ว ใหญ่จริง เฮ้ย
ทำไงนี่แหละ เปิดไม่ไหว
<laughs> ญาติเรามีกี่คน <laughs> พอยังแจกญาติเดี๋ยวจะต้องหัวไชเท้าเค็ม <laughs> กินกันไม่ไหวเลยนะหัวไชเท้าเค็มเนี่ย แล้วเราไม่มีประสบการณ์
แล้ว
<laughs> ทำไง
ถอนเลย ถอนไปแจกแจกให้ทั่ว
ถ้าเราถอนเรา มันเหลือเราก็จะต้องทำหัวไชเท้าเค็ม
แจกให้ทั่วหมู่บ้านเลย
แล้วเราจะต้องต้มข้าวต้มกินทุกวันยุ่งเลย <laughs> กินข้าวต้ม
ใครอยากกินหัวไชเท้าสดๆก็มาได้เราแจกฟรีอันนี้
อืม นี่ เอาละ
เอาเอาเดี๋ยวย้อนไปดูนู้น ย้อนมามันเยอะแล้ว
เข่งมา ใส่เข่ง
เข่งเข่ง
ใส่เข่งหรือใส่เรือ ใส่เข่งใส่เรือก็ไม่ได้ใส่เข่งไปเลย
ใส่เข่งไปเลย
เออนี่ ไชเท้าบ้านแพ้วดินเหนียวนี่
เดี๋ยวเราไปตัดใบไปทำความสะอาดล้าง
อืม
ตั้งอันนี้ก็ได้ตั้ง
ใหญ่จริง ถ้ามันอยู่ถ้าอยู่ที่แจ้งหัวมันจะใหญ่นี่มันอยู่ใกล้แตงอยู่ใกล้แตงร้าน
กองไปเลยก็ได้
หัวมันเลยเล็ก
กองไปเลยอ่ะ กองกองไปเลย
อันไหนที่มันอยู่ล้มๆหัวมันก็จะเล็ก
ไหน เอาออกนอกก็ได้ กองไปเลย
อืม อืม
หัวใหญ่ไซส์จัมโบ้ เรายังถอนไม่หมดนะยังอยู่อีกเยอะ เพราะว่าเรา
เราปลูกไว้ซองเดียวนะเนี่ยซองหนึ่งสี่มันมีสี่ร้อยกว่าเม็ด เราก็ปลูกหมดเลยซองหนึ่ง โอ้อันนี้มันยังใช้ไม่สุด <laughs> ใช้ได้ครึ่งเดียว
เมล็ดพันธุ์นี้ก็หาซื้อได้ตาม ร้านขายเมล็ดพันธุ์พืชทั่วๆไปนะครับตามท้องตลาด หรือสมสมสวยๆไปเหอะ
โอ้ยอันเนี้ยสม
ผสมไปดิ
เนี่ยสมสวยๆสักหัวนึงสิ
เอาไปดูหัวดิ ยกโยกหน่อยยกโยก
อืมโอ้
เป็นสองระวัง
นี่
ระวังมีด
อันนี้สม สวย
มีดมานี่ต้องมีดมานี่ แน่นนะ
แน่นดิ บางหัวแน่นเกินนี่ก็ใหญ่นี่สวยเหมือนที่เราซื้อเขากินเลยนะเนี่ย นี่
ไม่เหมือนนะที่ซื้อเขาเรียกวันนี้นี่เลอะดิน
อืม ถ้าใครคิดจะปลูกอย่าปลูกใกล้ต้นอะไรนะถ้าปลูกที่แจ้ง ปลูกที่แจ้งมันก็จะไอ้นี่ มันก็จะได้หัวใหญ่หัวกง ต้นกงอันนี้มันมีแตงร้านคุมมัน มันก็เลย หัวมันก็เลย เล็ก นี่ดูต้นนี้เนี่ย ต้นนี้ อืม อันนี้คุกขึ้นมาบนดินเลยนะเนี่ย
ใหญ่ ค่อยๆโยกๆโอ้โห
อืมใหญ่ ป้ายพอแล้วเดี๋ยวกินไม่หมด
เอาลงมาเนี่ย แล้วต้องไปล้าง
วันนี้เราก็มาถอนหัวไชเท้ากัน แค่นี้ก่อน
อันนี้เราอยากจะบอกให้รู้ว่าบ้านเราก็ปลูกหัวไชเท้าได้ ไว้ให้เพื่อนๆได้ลองไปทดลองปลูกกันดู ปลูกง่ายไม่ต้องทำอะไรมากมายแค่เอาเม็ดลงหลุม ทำดินให้ร่วนๆหน่อยก็ได้ผลออกมาอย่างเงี้ยสี่สิบห้าวันปลูกง่ายเมล็ดพันธุ์หาง่ายสำหรับ วันนี้เราก็ มา บอกให้เพื่อนๆรู้ว่าเรามาถอนหัวไชเท้าแค่นี้ไม่มีอะไรวันนี้ลาไปก่อนแล้วก็ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเทียม green tree วันนี้สวัสดีครับ